มานึ่งปลาใส่ผักหลายหลายกินข้าวกันจ้าพี่น้อง ได้หยังกินข้าวแลงกันแหน่น้อจ้า ผักก็มีกะหล่ำ บักงูเงี้ยวจ้ะ บักบวบ บักเขือสองสามหน่วยพี่น้อง ใส่หลายหลายอย่างเอาจ้ะ ปลาที่เราใส่เบ็ดมานั่นล่ะจ้า หาอยู่หากินไปนำ ซื้อกินนำจ้าพี่น้อง พอได้ประหยัดตื่มตื่มกันไปแหน่จ้า สุกเรียบร้อยไปตำบักหุ่งกันต่อจ้า มื้อนี้บ่ตำแจ่ว กินกับตำบักหุ่งเอาจ้า ตำพริกกระเทียมน้ำตาลชูรส น้ำปลา น้ำปลาแดกจ้า บักนาว บักเขือเทศ ลูกชายเป็นผู้ตำมื้อนี้ เพิ่นสิมักใส่น้ำกระเทียมดองนำจ้า ซิมเบิ่งบ่ทันนัวเพิ่นว่า ใส่น้ำปลาแดกลงไปอีก ตำบักหุ่งก็ใช้ได้ของเพิ่นอยู่จ้า น้องเต้ตำบักหุ่งแซ่บอยู่ เมนูแลงนี้ง่ายง่ายจ้า ตำบักหุ่งกับนึ่งปลาพี่น้อง แซ่บแซ่บนำกันเด้อจ้า นึ่งข้าวเหนียวร้อนร้อน เข้ากันปานหยังจ้า สวัสดีจ้า